สาธุๆ สาธุ ปุตตะกโมละเพปุตตังธนกโมละเพทนังอธิกายเยกายายายะเทวานังปิยตังสุตตวาน อิติปิโสภควายมาราชาโนทาเวสุวโนมรณังสุขังอรหังสุขโต นะโมพุทธายาม ชายาสนากตาพุนธา เชตวามารังสวาหานัง จตุสัจจาสพังราสัง เยปิวิงสุนาราสภาม ตันหังการาทโยพุนธา อังทวีสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหัง มันทะเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหัง พุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหัง อุเรสัมภคุณากโร หาทะเยเมอนุรุนโท สารีปุตโตจะทางขีเน โกนทัญโยปิทิพังคาสมิง โมคคัลลาโนจะวามะเก ทางขีเนสวเนไมหังอาสุงอนันทลาหุโลม กัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามโสตะเก เกสันเตปิทิภาคาสมิงสุริโยวะปะพังกโร นิสินโนสิริสัมปันโน โสภิโตมุนิปุงคะโว กุมารกาสโปเทโร มาเหสีจิตวาทโก โสไมหังวัฒเนนิจัง ปฏิทาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโลจา อุปาลินันทสีวลี เทราปัญจอิเมชานตา นาราเตติลกามมัน เสสาสีติมหาเทรา วิชิตาชินสาวกา เอเตสีติมหาเทรา ชิตวันโตชิโนรสา ชะลันตาสีลเตเชนะ อังคมังเคสุสันติตา ระตนังปุระโตอาสิม ทางขีเนเมตสุนตะกัง ทาชัดขังปัจชโตอาสิ วาเมอังคุลิมาลกัง คันธโมระปรินตัญจา อาตานาติยสุนตะกัง อากาเสชะทานังอาสิมเสสาปาการสันติตา ชินานาวรสังยุตตา สัตตปากาลลังกตา วาตปิตาทสันทาตา พาหิรัชชันตุปันทวา อาเสสาวินยังยันตุ อนันตชินเตชะสา วะสโตเมสกิจเจนะ สัทธาสัมพุทธปัญชเร ชินะปัญชรมาชัมหิ วิหารันตังมหิตะเร สัทธาปาเลนตุมังสัพเพ เตมหาปุริสาสภา อิเจวมันโตสุหุโตสุราโค ชินานุภาเวนะชิตุปัทถโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปะลิโต จารามิชินะปัญชเรติ